สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Growth นะครับ ผมสายัณห์ บุญอาจนะครับ ในช่วงต้นปีของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของการอัปเดตนะครับ เทรนด์ของการดีไซน์นะครับ จากหลายค่าย วันนี้เราเอามา สอง ค่ายก็คือค่ายของ Canva และค่ายของ Adobe นะครับ ตัว Design Trend นะครับของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัว Canva เนี่ยเราพูดถึงในเรื่องของภาพรวมก่อนนะครับ Canva บอกว่าเป็นการผสมผสานความคิดสร้างสรรค์แบบดั้งเดิม และเทคโนโลยีสมัยใหม่ อันนี้คือ keyword นะครับ ความคิดสร้างสรรค์แบบดั้งเดิมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองไปดู detail กันนะครับ แล้วก็ผสมกับเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแน่นอนในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ AI เป็นผู้ช่วยในการสร้างงานออกแบบสร้างงานสร้างภาพนะครับ ก็เราจะเห็นว่าภาพออกมาเนี่ยเป็นณปัจจุบันเนาะก็จะมีความเนียบที่เรามักจะพอดูออกแล้วว่าถ้าเนียบขนาดนี้น่าจะเป็นการสร้างภาพจาก AI นะประมาณนี้เราลองไปดูข้อหนึ่งกันนะครับเทรนด์แรกเนี่ย Canva บอกว่า Analog Meet AI นะครับตรงไปตรงมาเลยก็คือผสมผสานความเป็น Analog ที่เราอาจจะใช้ collage design นะครับหรือความเป็นประณีตที่เกิดจาก handmade ของมนุษย์นะครับ มาผสมกับเทคโนโลยีนะครับเพื่อจะให้ออกมามีความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับ ตามตัวอย่างเราก็จะเห็นว่าเออมันมีความอนาล็อกมาชัดเจนนะครับ แล้วก็แปะไปด้วยงานที่เป็นงานดีไซน์นะครับ ดูเป็นเทคโนโลยีอาจจะเป็น collage ที่อยู่บนวิดีโอเป็นต้นนะฮะเทรนด์ที่ สอง ก็คือเรื่องของการใช้ shape นะครับ รูปทรงเรขาคณิตที่ดูแล้วมันก็เป็นระเบียบนะครับ มาผสมกับสีโทนที่เป็นโทนอบอุ่นนะครับ มีการสมดุลระหว่างความคลาสสิกและทันสมัยเอามาใส่รวมกันเลยนะครับ จะเห็นว่าเทรนด์ที่ สอง ก็จะเห็นความ contrast แล้วก็ความแตกต่างของของยุคสมัยเลยนะฮะเทรนด์ที่สามนะครับ พูดถึงการเน้นเรื่องของดีไซน์ที่ที่เรียบหรูแล้วก็มีรายละเอียดเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นผิวที่ดูหรูหรานะครับ ลวดลายที่ดูซับซ้อน แล้วก็มีพื้นที่ว่างที่ช่วยให้มันงดงามมากขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าตามภาพก็จะมีการใช้เรียกว่าพื้นผิวที่มาผสมแล้วดูดู luxury ขึ้นนะครับ เทรนด์ที่ สี่ จะพูดถึงผสมผสานความสนุกสนานนะครับ กับความเป็นมืออาชีพนะครับ เราจะเห็นจับอีกคู่หนึ่งแล้วเนาะก็คือสนุกสนานแต่เป็นมืออาชีพ ซึ่งเมื่อก่อนเราจะไม่เห็น เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นงานดีไซน์ที่สนุกสนานเลยเนี่ยเป็นลายเส้นก็จะเป็นแบบนั้นทั้งงานนะถ้าดูเป็นมืออาชีพเป็น corporate ก็จะเป็นแบบนั้นทั้งงานนะครับ ปัจจุบันนี้คือผสมกันไปแล้วนะครับ เพื่อให้เกิดความมีชีวิตชีวา เทรนด์ต่อมาก็คือเป็นเทรนด์ที่ห้านะครับ พูดถึงในเรื่องของ เรียกว่าเป็นการทำให้งานออกแบบมี ความเคลื่อนไหวด้วยแอนิเมชัน สาม ดี นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ animate ที่เราจะเริ่มเห็นเยอะขึ้นนะครับ โดยเฉพาะค่าย Canva เองเนี่ย Presentation ก็สามารถใช้แอนิเมชันนะครับ ไฟล์ GIF นะครับ หรือสติกเกอร์ที่มันเคลื่อนไหวอะครับ ลงไปในงานที่เป็น งาน Presentation หรืองานที่เป็นงานนำเสนอแบบภาพนิ่งได้ด้วยเช่นกัน เทรนด์ที่ หก จะพูดถึงความดิบแต่หรูนะครับ ก็คือใช้พื้นผิวหยาบนะครับ แล้วก็มาตัดกันกับ เรื่องของพยายามทำให้มันดูออกมาเป็นงานที่ Luxury นะครับ ที่โดดเด่นนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่ พูดถึงเรื่องของความ contrast ก็คือดิบแต่หรูนะฮะ เทรนด์ที่ เจ็ด จะพูดถึงนะครับเรื่องของการผสมธรรมชาติกับเทคโนโลยีก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับก็คือเวลาเราใช้ texture ธรรมชาติสี earth tone นะครับ เราก็จะใส่เทคนิคของ ดิจิตอลลงไป ไม่ว่าจะเป็นลายเส้นเอง ไม่ว่าจะเป็น wave เองนะครับ ก็จะเป็น เจ็ด เทรนด์ของ Canva นะครับ Canva สรุปว่าจริงๆ ยุคในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นยุคความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยี มาเสริมพลังกันนะครับ ก็จะทำให้ผลงานออกมามีเอกลักษณ์นะครับไม่ว่าจะจะเป็นมือใหม่เอง หรือว่าจะใช้งานในมืออาชีพเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเราต้องการทำงานให้ไวเร็วๆเนี่ยก็ ก็จะมีการใช้ Canva นะครับ แต่ว่ามีอีกค่ายหนึ่งนะครับก็คือค่ายของ Adobe นะครับ แน่นอนเขาก็ยังเป็นเรียกว่า ซอฟต์แวร์สำหรับการทำงานออกแบบด้านมืออาชีพนะครับ อันนี้สรุปในของ adobe dot com นะครับ เทรนด์นะครับเขาพูดถึงทั้งหมด สิบ เทรนด์นะครับ ตัวหน้าปกเราจะเห็นว่าก็จะใช้ตัวสีสันสดใส แต่ว่า text เนี่ยเป็นตัวสไตล์ที่ออกมาย้อนยุคนะครับ เเปิดมาด้วย AI Power Design เทรนด์แรกเลยก็คือการใช้ AI ในการ ในการออกแบบเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ การหาไอเดีย แล้วก็แม้กระทั่งการสร้างผลงานด้วย AI เขายกตัวอย่างของเขาก็คือ Firefly AI Text Effect นะครับ ก็จะเป็นการใช้ prompt นะครับ คีย์ลงไปเพื่อจะสร้างตัวที่เป็น text ที่มีเรียกว่าพื้นผิว texture ครับที่ดูมีความคิดสร้างสรรค์ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการทำ สาม ดี ก็จะทำเรื่องของ AI Text Effect ในเนี้ยได้เรียกว่าเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งสำหรับเทปถัดไปนะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้ ai ใน Adobe Illustrator นะครับด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องเอาไว้ แล้วก็ มีวิดีโอใหม่ๆ จะได้เด้งไปอัปเดตกับทุกท่านนะครับ ต่อมาเทรนด์ที่ สอง ของ Adobe จะพูดถึงในเรื่องของ Bold Minimalist นะครับ แปลว่า เรียกว่าเป็นสไตล์ Minimalist ที่เข้มข้นนะครับ bold เลยนะครับ ใช้สีใช้ตัวอักษรที่แบบโดดเด่นเรียบง่ายนะครับ ก็คือเอา พื้นผิวมาเอา text bold นะครับ แล้วก็เอาตัว Object แปะเลยนะครับ จบเลย อันนี้เป็น Minimalist เทรนด์ที่ สาม จะพูดถึงในเรื่องของสีที่ใช้เฉดสีโลหะนะครับ เรียกว่า Metallic ซึ่ง เทรนด์ในปีหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีการใช้เทคโนโลยีค่อนข้างเยอะนะครับ แปลว่าสีโทนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นสีเงินสีโครม Future Dust นะครับ Future Dust ก็เป็นสีน้ำเงินเข้มผสมม่วง แล้วก็ผสมเทานะครับ มันเป็นเทรนด์ที่มาแรงในยุคสมัยนะ เทรนด์ที่ สี่ ก็คือการใช้พิกเซลนะครับ แน่นอนมันก็คือรู้สึก ทันสมัยแต่ผสมความย้อนยุคนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรียกว่าเป็นเท็กซ์ที่เราใช้ในยุคที่ เรียกว่าหน้าจอยังไม่ละเอียดนะครับ แต่ว่ามันก็ยังสื่อถึงความเป็นหน้าจอดิจิทัลด้วยนะครับ เทรนด์ที่ ห้า จะพูดถึงเรื่องของการใช้รูปทรงที่ โดดเด่นนะครับ มา crop รูปนะครับ เพื่อให้เกิดความสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับ เทรนด์ที่หกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการใช้ texture grain นะครับ พื้นผิวที่ไม่สมบูรณ์นะครับ มีมี grain ต่างๆ มาผสมกับงาน เพื่อให้รู้สึกแบบมีมิติขึ้นนะครับ ดูดูจับต้องได้นะครับ เทรนด์ที่ เจ็ด จะพูดถึงเรื่องของ maximize maximize list uh illustration นะครับ ภาพประกอบที่ มีรายละเอียดเยอะๆนะครับ มีสีสันนะครับ มีความซับซ้อนเยอะๆนะครับ เพื่อว่าสร้างความดึงดูดนะครับ แน่นอนก็พยายามจะย้อนไปในเรื่องของดึงดูดความสนใจเนาะ อย่างที่เราพูดมาแล้วว่าน่าจะโหยหาความเป็น drawing ของ มนุษย์เหมือนกันนะครับ แปด นะครับ ยังพูดถึงฟอนต์ในเรื่องของการใช้ retro serif นะครับ ฟอนต์ที่ ดูย้อนยุคนะครับ เป็น serif ย้อนยุค แต่ผสม layout ที่ทันสมัยนะครับ เทรนด์ที่ เก้า จะพูดถึงเรื่องของเรียกว่าโลโก้ แล้วก็ตราสัญลักษณ์แนวที่เป็นกอธิกเลยครับ เรียกว่าเป็นแนวที่ดู luxury ดูซับซ้อนเนาะเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ เพื่อสร้างความสง่างาม และสร้างความแตกต่าง สุดท้ายเทรนด์สุดท้ายของ Adobe คือ Handcraft นะครับ ยังพูดถึงการใช้ ลายมือนะครับ เส้นลายมือต่างๆ ตัวหนังสือที่เขียนด้วยมือต่างๆนะครับ องค์ประกอบที่ดูเป็นธรรมชาติที่มนุษย์สร้างนะครับ แล้วก็มาทำให้เกิดเป็น texture ที่เป็นแบบ เอกลักษณ์เพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของ Adobe ก็จะพูดถึงการผสมผสานเทคโนโลยีกับงานดีไซน์ ที่เขาเรียกว่าให้ดู มีเสน่ห์แบบดั้งเดิม แต่ว่ายังดูทันสมัยนะครับ ก็กลับมาอย่างที่ผมบอกอีกครั้งหนึ่งก็คือ ปีนี้จะเป็นปีที่เราจะเห็น เรียกว่า การผสมผสานความ ตรงข้ามกันนะครับของธรรมชาติเทคโนโลยีนะครับหรือความเป็น handcraft ของมนุษย์ใส่ลงไปในความเนี้ยบนะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบ contrast ค่อนข้างจัดๆเลยนะครับก็ อันนี้ก็จะ ผมว่าเป็นเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นจากการที่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย AI ได้สร้างภาพที่ผมว่าเป็นผลงานที่มันเนียบนะครับเนียบมากจนกระทั่งมันเกลอขึ้นไปเยอะมากนะครับแล้วมีคำถามว่าจะทำยังไงให้มันมีความโดดเด่นและแตกต่างถ้ามันมีการเผยแพร่ออกไปในเรื่องของงานดีไซน์ก็วิธีนี้ก็อาจจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาคือผสมความเก่าความใหม่ลงไปเลยนะครับประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่จะใช้ในการสื่อสารทำการตลาดทำ marketing นะครับทำดีไซน์ต่างๆสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นไอเดียเนาะก็ลองไปประยุกต์ใช้กันนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเนาะเพราะว่าเวลามีคอนเทนต์ใหม่จะเด้งไปแจ้งเตือนกับทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องของอัปเดตข่าวสารพวกนี้นะครับการตลาดงานดีไซน์ต่างๆนะครับ ก็ ฝากไว้สำหรับ next ถัดไปเราจะพูดถึงในเรื่องของการใช้ค่าย Adobe กันบ้างในเรื่องของการสร้างตัวที่เป็น AI ในการสร้างงานดีไซน์นะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ